มาแล้วครับหน่อบัวหิมะครับ ใครต้องการเอาไปปลูกมีขายครับ นี่ครับหน่อบัวหิมะลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ นี่แค่ เนี่ยต้นมันเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยออกมาจากหัวอย่างนี้เลย เนี่ยอันนี้แค่กองไว้นะฮะออกง่ายปลูกง่าย รับประกันครับ รับประกันออก นี่เดี๋ยวผมจะทำให้ดู แบบนี้นะครับถ้าได้มาก็ตัดหนอ แบบนี้ครับ อย่างนี้ แล้วแต่เลย เนี่ย ลักษณะแบบนี้ครับ แล้วก็เอาไปปลูกครับปลูกง่าย ใครอยากทดลองปลูก เนื้อบัวหิมะสดๆครับ นี่ปลูกง่ายครับ อันนี้แค่ทิ้งไว้เนี่ย ออกเองแล้วครับ คราวก่อนนี้ มันแห้งๆบัดสวยกันเลยเนี่ย นี่ครับดูนี่ มันจะออกแบบนี้นะครับ ลูกค้าเอาไปก็ตัดอย่างนี้นะครับ ตัดอย่างเงี้ย แล้วก็เอาไปปลูกเลย เนี่ยปลูกง่ายมากครับแค่ผมเอาทิ้งไว้เนี่ยออกละต้นนี้ต้นใหญ่มาก นี่ครับ ดูครับลักษณะต้นเป็นแบบนี้นะครับ ปลูกง่ายรับประกันเห็นผล ลูกค้าได้ไปก็ นี่นะครับ เอาไปตัดเป็นเงาเป็นเงา ตัดแบ่งเดี๋ยวจะแบ่งให้ดูนะฮะ ตัดแบ่ง เงามันจะแข็งๆนะ ขยายพันธุ์ เอาไปปลูกเองได้เลย นะครับ พอได้อย่างนี้แล้วก็ตัด ปลูกง่ายทิ้งไว้ครับเดี๋ยวมันก็จะออกตาม เนี่ยฮะเขาเรียกอย่างไร มันจะงอกออกมาแบบเนี้ย ปลูกง่ายๆครับเรามีแบบชุดทดลองปลูกนะครับ3 โล 5 โล 10 โล แล้วแต่ลูกค้าสั่งเลยครับเดี๋ยวผมจะตัดอย่างเงี้ยไปฮื้อส่งไปฮื้อเลย มั่นใจส่งได้มั่นใจครับส่ง 100% ส่งจริง ใครมามั่นใจก็มีระบบเก็บปลายทางนะครับ ลูกค้า นี่ เนื้อบัวหิมะครับ เนี่ยเอาไปปลูกหรือใครอยาก กินด่วน โทรมาเลยเฟซมาเลย ทักแชทมาเลยเนี่ย ใส่ตู้เย็นช่ำๆ เก็บไว้ได้นานนะครับ หรือเอาไปปลูก มีเยอะครับ สั่งมาได้ตลอด ช่วงนี้ของเยอะเลย สนใจสั่งได้นะครับ สั่งไปปลูก หรือจะสั่งไปกิน ปลูกง่ายโตไว งอก 100% รับประกัน ขอบคุณครับ